โอ้โห มีรูปๆคำๆ โอ้โห สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม กระจกเอ๋ยกระจก Mirror Mirror เกมฝีมือของคุณ Dead Possum ซึ่งเราเคยเล่นเกมของเขาเอาไว้ก็คือเกม Laundry Night ที่มีผีออกมาหลอกในร้านซักแห้งแต่จริงๆมันก็มีหลายเกมมาแล้วที่มีผีออกมาหลอกร้านซักแห้ง อันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งของเขา ดูเหมือนว่าเขาตั้งใจกะว่าจะทำซีรีส์เกมสยองขวัญเรื่องเล่า ซึ่งเหมือนจะมีเกม Mirror Mirror Laundry Night แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่ยังไม่ออกมา ซึ่งจะวางเอาไว้อยู่ใน Steam แต่ว่าตอนนี้ออกมาแค่2เกมไปก่อน เรื่องในคราวนี้เราก็จะได้รับบทบาทเป็นเอมิลี่ สาวน้อยผู้ย้ายบ้านไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่เธอซื้อเอาไว้ แต่ว่าเหมือนว่าจะมีผีสิงอยู่ในบ้าน ทำไมเอะอะซื้อบ้านทีไรต้องเจอผีสิงทุกที หรือไม่ก็คนแปลกๆ เสียงอาจจะดูอู้อี้หน่อยนะคะ เพราะว่าเราตื่นมาแล้วก็อัดคลิปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องออกไปข้างนอก จริงๆจะไม่ทำคลิปเราอู้ไปก็ได้แหละ แต่ว่าอยากให้มันมีคลิปลงทุกวันมากกว่า ใครร้องไห้ นึกว่าต้องขนของไม่จบไม่สิ้นซะแล้วอ่ะ แต่ว่าในที่สุดก็ขนเสร็จ ต้อนรับใหม่แกะกล่องบ้านทั้งบ้าน บ้านของฉัน มันเล็กก็จริงนะ แต่ว่าก็สบายล่ะ และราคาก็โอเคด้วย เอเย่นบอกว่านี่แหละเป็นช่วงลดราคาของปี ซึ่งมันก็ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้ฉันหาเงินซื้อบ้านแบบนี้คงต้องใช้เวลาเป็นชาติแน่ แล้วให้ทำอะไรก่อนดี กินข้าว หรือกินพิซซ่า กดคลิกซ้ายเพื่อนั่ง โอเค แล้วลุก เอ้า เพื่ออะไรเนี่ย ฝรั่งเขา โอ้ยหิวง่ะ หลังจากทำงานมาตั้งวัน เอาเป็นว่าเราสั่งพิซซ่าถาดใหญ่มากิน ฉลองย้ายบ้านดีกว่า แล้วไอ้ที่อยู่บนโต๊ะนั่นไม่ได้เรียกว่าพิซซ่าเหรอ คงชืดแล้วมั้ง ปิดก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ แล้วจะสั่งพิซซ่า มือถืออยู่ไหนหรอ หรือโทรศัพท์บ้าน ประตูติดกันอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง อ่ะ ไหนว่าจะเอาพิซซ่ามากินไง หรือว่านั่งกินพิซซ่าเอา อาจจะใช่ก็ได้ อ๋อนี่ไง พิซซ่าหน้าสับปะรดอร่อย อะไรอ่ะ ใครมา ฉันยังไม่รู้จักคนแถวนี้เลยนะ หรือเขารู้ว่าเรากินพิซซ่าหน้าสับปะรดแล้วเคือง มีคนที่ดูเลิ่กลั่กยืนอยู่นอกบ้าน ดูเหมือนว่าหน้าผากเขาเหงื่อชุ่มด้วยอ่ะ เฮ้ย ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันชื่อว่าชาลส์ อาศัยอยู่บ้านตรงข้ามนี่แหละ อ๋อ หวัดดี ฉันชื่อว่าเอมิลี่ ฉันเพิ่งจะย้ายมาวันนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามันจะรกไปหน่อย ฉันไม่คิดว่าจะมีแขกมาเร็วแบบนี้ อ๋อ ใช่ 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 ฉันเห็นว่าเธอกำลัง กินข้าวเย็นผ่านทางหน้าต่างและก็เลยว่าจะมาทักทายซะหน่อย โห ส่องเข้ามาขนาดนั้นเลยเหรอคะ เขาหลบตาฉันอย่างเลิ่กลั่ก มันเหมือนกับว่าเขากำลังมองอะไรที่อยู่ด้านหลังฉันอยู่ เธออยู่นี่คนเดียวเหรอ ฉันก็ตอบในลำคอไป เยี่ยม นี่เพื่อนบ้านฉันเป็นคนน่าขนลุกเหรอเนี่ย ค่ะ ก็ฉันซื้อบ้านหลังนี้ด้วยตัวเองอะ อ๋อ แล้วนายหน้าได้บอกอะไรเธอเกี่ยวกับเจ้าของบ้านคนก่อนไหม เจ้าของคนก่อนเหรอ จำไม่ยากจะได้แฮะ ก่อนที่ฉันจะได้ตอบอะไรไป ชาวเขาก็สะดุ้งแล้วก็หน้าซีด ไม่มีอะไร ไม่มี ขอโทษด้วยนะ ฉันลืมของเอาไว้ที่บ้านน่ะ โอ้โห วิ่งอย่างเลิ่กลั่ก อะไรของเขาเนี่ย แล้วเขาจ้องมองฉันผ่านทางหน้าต่างเหรอ ไอ้ยังไงก็ช่างเถอะ ฉันแค่อยากผ่อนคลายบนโซฟาแล้วคืนนี้ ไม่เอาอะไรอีกแล้ว ไม่อยากห่วงอะไรแล้ว อยากดูทีวีและจกมาม่ากิน เอ๊ะ ทำไมไปอยู่ที่มาม่าได้ เอ๊ะ หรือว่าต้องนั่งโซฟาก็พอ แล้วก็หยิบรีโมทอะไรอย่างนี้ โอ้โห เปิดมาได้สยองมาก
Many things in this world do not last very long, but the wrath of a woman scorned
และปิดไฟ ตอนไหนเนี่ย แถมเป็นภาพขาวดำอีกนะ
can last a long, long time,
หนังเก่ามากๆเลยสิท่า
even centuries.
อย่าเลยอ๋อ
Lights out.
ใครดูเรื่องแวมไพร์ปะ โอ้ย ใครโทรมาดึกๆป่านนี้เนี่ย เฮ้ เวลาเที่ยงคืนทำไมยังไม่นอนอีกเธอ เดี๋ยวนะจะว่าไปนี่มันเกม กับระเบิด โมชิโมชิ อะไรมันจะตลกขนาดนั้น แล้วเจอกันเหรอ เจอกันที่ไหนอ่ะ อี น่าขนลุกอ่ะ นี่ตะกี้เป็นสายจากชาวหรือเปล่าเนี่ย ช่างมันเถอะ เอาไว้เดี๋ยวค่อยไปคุยกับเขาวันพรุ่งนี้ ชาว บ้าอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าคนที่โทรตะกี้คงไม่ใช่เขาแล้วแหละ โอ้ ให้ตาย แถวนี้มีแต่เพื่อนบ้านบ้าบอคอแตกเหรอ จะไม่ดูหน่อยเหรอว่าเขาเป็นไรอ่ะ เหนื่อยอ่ะ ไปนอนดีกว่า แต่ว่ายังไงก็ต้องล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะ ว้าว สวยเหมือนกันนะเราเนี่ย ไม่น่าล่ะถึงได้มีเพื่อนบ้านบ้าบอคอแตก กดตู้ยา เฮ้ย อีแบบนี้อ่ะมันมักจะมีอะไรออกมาข้างหลัง อ้าว ไม่มีเหรอ รายละเอียดดีขนาดหมุนตัวก็ยังแปรงฟัง เอาล่ะ เข้าที่ซะนะ เจ้าแปรงสีฟัน อะไรน่ะ นี่ฉันเห็นอะไรหรือเปล่า เอาล่ะ ที่เหลือก็แค่ล้างหน้าจะได้ไปนอนสักที โอ้โห มีไอน้ำด้วย น้ำอุ่น เอา เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีรูปๆคำๆ โอ้โห โอ้โห โอเค คงเหนื่อยไปเองแหละ ถึงได้เห็นอะไรแปลกๆแบบนั้นแถมประตูปิดเอง คืนนี้มันพิลึกเกินไปละ ได้เวลา bedtime story นอนเถอะ เปิดได้อยู่นะ แต่เป็นผีที่คุกคามมาก อุกอาจเหลือเกิน แล้วห้องนั้นห้องอะไรอ่ะ ห้องเสื้อผ้าปะ ใช่ อย่างน้อยน่าจะเอาม่านมาติดตรงนี้หน่อยนะ เอาล่ะ นอนหลับ โอยาซึมิ เอ๊ะ ให้ลุกขึ้นเหรอ เออฮะ อะไร อะไรเนี่ย เรายังเป็นเอมิลี่อยู่ใช่ไหม อุ๊ย เป็นฝันร้ายที่แปลกชะมัด ฝันร้ายก็แปลกหมดนั่นแหละ เดี๋ยวนะ มีเสียงเคาะประตูหรือเปล่าน่ะ หรือแค่เสียงเคาะเฉยๆ เฮ้ย โอเค สงสัยประตูมันคงจะหลวมๆแล้วนะ คงต้องให้ช่างมาดูตอนเช้าแล้วล่ะ อ๋อ ยังไงซะฉันก็ต้องใช้ห้องน้ำด้วยเหมือนกัน จะเข้าจริงดิ เจอฝันร้ายแบบนั้นใช้ตอนเช้าดีกว่าไหม นอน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  แค่ข่มตาหลับอีกนิดนึง ไม่ยอม โอ้ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้วสินะ โอ้ โอเค ใช้ห้องน้ำ อะ พระเจ้า ไม่ไม่ไม่ตื่นตื่น เอมิลี่ ตึงตึง มีเรื่องแล้ว นี่มันต้องเป็นฝันแน่ๆ
Finally!
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราเลือกมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเปิดไปจะเจอกันนะเป่า ไปละ
Come here, pretty girl.
ไม่รู้เรื่องไม่รู้ไม่ชี้ โอ้
Here, pretty girl.
อะไรน่ะ แล้วนี่ฉันอยู่ไหน ในกระจกเหรอ นั่น ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินฉันไหม ขอร้องล่ะ ช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ที เจ้าของบ้านคนใหม่เหรอ หรือคนเก่า ขนาดอยู่ในนี้ฉันยังโดนเล่นอีก
Now you're fired.
I've had girls by the score, yes, 100 or more. Each one as nice as could be. It was hard to decide which I'd want for my bride. They all looked lovely to me. While I was trying to choose one, I met a wonderful girl. She came tripping along like a beautiful song, setting my brain in a whirl. I was growing very fond of Molly when along came Ruth, along came Ruth. I thought an awful lot of Dolly when
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม Mirror Mirror น่าเสียดายที่จริงๆเราว่าถ้าเกมนี้มันยาวกว่านี้อีกนิดนึง มันจะน่าสนใจนะ แต่ว่าเขาดันให้เป็นเกมสั้น ไอ้ผู้ชายที่อยู่ในบ้านเนี่ยน่าจะเป็นแบบผี หรือปีศาจที่สิงอยู่ในบ้านหลังนี้มานานเป็นชาติแล้ว ตอนแรกก็นึกว่าเรามาอยู่ในกระจกนี่มาแทนที่เขา แต่เหมือนว่าเขาจะอยู่มานานแล้ว หลอกไปทั่วนั่นแหละ และเราก็โดนดึงเข้าไปอยู่ในโลกอีกด้านหนึ่งของกระจก แล้วออกมาไม่ได้ คนก่อนก็อาจจะเป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกัน สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และระวังภาพสะท้อนในกระจกด้วย บ๊ายบาย